ก็สวัสดีครับทุกคน พบกับผมช่อง The Mon Channel เช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญกฐินปีหกศูนย์ครับ หลังจากที่ว่าคลิปก่อนก็ทำคลิปของกฐินวัดเชิงเขาไปครับ ปีหกศูนย์ วันนี้จะมาดูของวัดตะโกครับ แล้วก็ของวัดไทยในต่างประเทศครับ ก็มีสองรุ่นมาให้ดูครับ ก็จะมีหมื่นมนต์ครับ หมื่นมนต์หรือว่า กฐินวอชิงตันดีซีนี่ครับ หมื่นมนต์หมื่นพระคาถา อันนี้ก็จะเป็นกฐินปีหกศูนย์เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นกฐินที่ออกจากวัดไทยในต่างประเทศนะครับ ก็คือเป็นวัดไทยอยู่ที่ประเทศนอกครับ มาขอสร้างครับ มาขอสร้างหลวงพ่อรวยครับ ก็เป็นเหรียญกฐินที่สร้างเอาเงินไปสมทบทุนสร้างอุโบสถศาลาครับ อยู่ที่ประเทศนอกครับ ซึ่งก็มีลักษณะที่แปลกแต่ก็สวยงามครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ รอบค้างครับ รอบค้างนี่จะเป็นอักขระยันต์เต็มหมดแล้วครับ นี่ครับ จึงได้ชื่อว่าหมื่นมนต์นะครับ เต็มครับ ไม่มีพื้นที่ว่างอะไรครับ เต็มไปหมดครับ จึงได้ชื่อรุ่นนี้ว่าหมื่นมนต์ครับ หมื่นมนต์ หมื่นพระคาถา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็กฐินวอชิงตันดีซีครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีนี่ครับ เขียนอายุวัฒนมงคล แปดรอบครับ สองห้าหกศูนย์ สร้างอุโบสถศาลา ยศสร้อยปีครับ แล้วก็เป็นชื่อหลวงพ่อรวยปราสาททิโกครับ ก็จะมีรูปไก่เหมือนกันครับ นี่ก็ตอกเลขนัมเบอร์นะครับ ดูจากเลขนัมเบอร์ก็ค่อนข้างที่จะสร้างเยอะอยู่นะครับ จะมีโค้ดนะครับ ตอกโค้ดคำว่ารวย แต่ว่าเหรียญนี่จะเป็นตำหนินะครับ คือรอเรือจะตอกไม่ติดนะครับ ตอก ตอกติดแต่ไม่ชัดนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่แปลกแต่ว่าสวยนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อน่าจะเจิมบล็อกครับอันนี้ รุ่นนี้ครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกเหรียญหนึ่งผมเลี่ยมไว้ครับเนี่ย นี่อันนี้ อันนี้จะเลี่ยมเก็บผิวไว้ครับเนี่ย นี่ครับ จะเป็นโค้ดครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ซึ่งอันนี้ เหรียญนี้จะต่อโค้ดชัดครับ ครับโค้ดรวย ชัดเจนครับเนี่ยเหรียญเนี่ย ก็ออกจากต่างประเทศนะครับเหรียญนี่ ปีหกศูนย์ครับ เราก็มาดูนี่ครับอายุวัฒนมงคลครับ อายุวัฒนมงคล อันนี้ออกวัดตะโกครับนะปีหกศูนย์เช่นกันครับ ครับ ทองเดียวผิวลุงๆเลยครับเนี่ย แกะชมข้างหลังครับ จะมาส่ง อ่าครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับ อายุวัฒนมงคลเก้าหก ปีหกศูนย์ครับอ่า ซึ่งตรงหูห่วงนี่ตรงห่วงนี่จะตอก เก้าหกนะครับ ตอกเลขเก้าหกครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ออกทองแดงออกลุงๆครับ จะมียันครับนี่ครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นไก่คู่ครับเนี่ยเขียนอายุวัฒนมงคลแปดรอบครับ ปัตตโกอยุธยาสองห้าหกศูนย์ ตามที่ผมรู้มาเหรียญรุ่นนี้นะจะมีสองบล็อกหรือเปล่าครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดผ่านยังไงก็ต้องขออภัยละกันครับเพราะว่าผมเห็นมานะ บาง เหรียญบางบล็อก อีกบล็อกหนึ่งนะจะเป็นเหรียญ ยันไม่เต็มนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกบล็อกอะไรนะครับ แต่อันนี้จะเป็นยันเต็มครับ ยันเต็ม แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งน่าจะเป็นยันที่แบบว่าขาดหรือเปล่าครับ ครับ ยันขาด แต่เขาเรียกบล็อกอะไรกับผมไม่แน่ใจครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผม ได้ยินแล้วก็รู้รู้ข่าวสารมา แค่เท่านี้นะครับ หรือใครรู้ก็ช่วยแนะนำใต้คลิปได้นะครับ ครับนี่เป็น อีกหนึ่งรุ่นครับที่ ท่านหลวงพ่อนะครับ เป็นสวยงามครับ ซึ่งเมื่อ ปีที่แล้วก็ มี ราคาค่อนข้างสูงนะครับ กระโดดขึ้นหลักพันภายใน ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ จึงคน ก็นิยมกันช่วงหากัน ให้ว่อนเลยครับ ช่วง ปีที่แล้วนะครับ ผมก็มีได้มา สองเหรียญสามเหรียญครับ แต่ว่าตอนนี้ก็แบ่งไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บอยู่เหรียญเดียว ครับ ก็พามาชมครับ ของ ปีหกศูนย์นะครับ อันนี้คือออกวัดตะโกแท้ๆครับ แต่ส่วนเหรียญนี้ก็ออกจากวัดไทยในต่างประเทศครับ ซึ่งค่อนข้างหายากนะครับ หายากนะครับที่ จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ง่ายครับนี่รุ่นนี้ครับ รุ่น ก็มี ได้มาสี่ห้าเหรียญแต่ก็แบ่งไปแล้วครับ เหลือเก็บไว้สองเหรียญ เหรียญนี้มีตำหนิครับ ก็เลยไม่ได้แบ่งครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เก็บเหรียญเก็บผิวไว้เรียบร้อยครับ ตำหนิตรงนี้ครับ ตอกโคด ตอกโคดรอเรือไม่ไม่ติดติดไม่ชัดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพามาชมแค่เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ไว้ คลิปต่อๆไปครับ ก็ติดตามไว้ครับ จะมีเหรียญไหนหรือว่าอะไรมา พามาชมก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพามาชมเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ